Didn't even get to cross.
อ่า นะครับสำหรับคนที่เป็นอย่างนี้นะครับไม่ต้องสน ไม่ต้องตกใจนะครับผมมีวิธีแก้นะครับ หนึ่ง อย่างแรกเลยนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะสอนนะครับวิธีการอ่า ปลดล็อกนะครับรหัสผ่านที่สองนะครับ โอเคนะครับ ดูเรามาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับเข้าไปที่ Google นะครับเราก็ Google นะครับ แล้วก็เสิร์ชคำว่า FiaOnline สามครับ จากนั้นนะครับเราก็ เข้าไปที่คู่มือนะครับ เราก็ไปที่อ่า บริการลูกค้า นะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดอันที่สามนะครับบริการตรวจสอบข้อมูลและแจ้งปัญหานะครับ ครับ งั้นนะครับเราก็ล็อกอิน ไอ ดี Garena ของเรานะครับ ล็อกอิน ไอ ดี เสร็จนะครับ อ่ะเราก็ กดอันที่สามนะครับลืมรหัสผ่านที่สอง ครับ จากนั้นนะครับเราก็กรอกอีเมลที่เราสมัครรหัสตัวนั้นไว้นะครับ กรอกเลย นะครับก็กดตกลงนะครับ อ่าจากนั้นนะครับก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับรายการสำเร็จแล้ว ผมจะเข้าไปตรวจสอบ อีเมลนะครับโอเคจากนั้นนะครับคุณก็ เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ปะ นี่อ่า เราก็ เข้าไปที่อีเมลของเราเลยนะครับ นี่ Gmail นะครับ รอสักครู่นี่ไงนะครับ เมลนะครับจากนั้นนะครับก็จะมีข้อความขึ้นมานะครับนี่ อี เอ Sport FIFA Online นะครับ นี่เรียนคุณมิสเตอร์ฟรีนะครับคุณได้ยื่นคำร้องขอยกเลิกรหัสที่ สองของเกม อี เอ นะครับโอเคนี่ นี่นะครับ คุณสามารถยกเลิกรหัสที่สองได้ด้วยตนเองตามขั้นตอนดังนี้นะครับไปที่หน้า World ก็ระบบนะครับไปที่หน้า โอเคนะครับเป็นอย่างนี้ปั๊บนะครับเราก็ เราก็ปิด FIFA ใหม่นะครับปิดเกมตัวเกมนะครับ ปิดไปเลย เราก็ปิดตัวเกมนะครับ อ่าจากนั้นนะครับเราก็เปิดเกมใหม่นะครับ เปิดเกม FIFA เลยนะครับขึ้นมาเลย Oh yes นะครับ แล้วเราก็เปิดตัวเกมเลยนะครับ นี่ FIFA นี่นะครับ อืมพอคุณ เรากดตกลงนะครับ โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่นะครับ โอเค โทษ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 นะครับ งั้นนะครับ คุณก็ไปที่นี่นะครับ อ่า กดอันแรกเลยนะครับ ก็ นี่ยินดีต้อนรับมิสเตอร์บินยืนยันอีเมลแล้วคุณสามารถทำ โอเคนะครับ จากนั้นเรากดอันที่สองต่อนะครับ ที่สามระบบได้ทำการรีเซ็ตรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วครับ คุณสามารถเข้าเกมเพื่อตั้งรหัสผ่านใหม่ได้ทันทีนะครับ นี่นะครับ นี่ แล้วนะครับ คุณก็เข้าเกมเลยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับในความขัดข้อง เมื่อตะกี้นะครับ โอเค <coughs> นี่นะครับ ระบบได้ทำการรีเซ็ตรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณสามารถเข้าเกมแล้วก็ตั้งรหัสผ่านใหม่ได้ด้วยตนเองนะครับ FIFA Online สามครับ สำหรับคนที่ยังไม่ยืนยันอีเมลนะครับ ไม่สามารถ ปลดล็อกได้นะครับ ฉะนั้นคุณควรยืนยันอีเมลนะครับ ไว้นะครับ เพื่อป้องกันข้อมูลของคุณนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับงั้นก็คุณก็กรอกรหัสผ่านของใหม่ของคุณเลยนะครับ นี่แล้วแต่คุณนะครับจะตั้งนะครับ แต่ว่าหก โอเค โทษโทษโทษ รับ นี่นะครับ ก็เรื่องคำถามเลยนะครับ แล้วแต่เรานะครับ บิดาของคุณชื่ออะไรมารดาของคุณชื่ออะไรนะครับ แล้วแต่คุณนะครับ นี่นะครับ ก็ เสร็จสิ้นนะครับ โอเค นี่ ก็จะเข้าเกมได้ปกตามปกตินะครับ นี่ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สงสัยอะไรก็ inbox มาทางเฟซแล้วกันนะครับ โอเค ขอบคุณครับ บ๊ายบาย